วงการวรรณกรรมไทยเศร้า สูญเสียบุคคลสำคัญ คุณหญิงวิมลศิริไพบูลย์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจ้าของนามปากกา ทมยันตี ประวัติคุณหญิงวิมล ชื่อเล่นว่าอีท เกิดวันที่ สิบ กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ เคยศึกษาคณะนิติศาสตร์ และคณะพาณิชยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แต่เลือกสอบเอาวุฒิอนุปริญญา เพื่อประกอบอาชีพวิชาชีพครู เคยเป็นครูสอนวิชาภาษาไทย ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ ก่อนจะลาออกเพื่อมาเป็นนักเขียนเต็มตัว โดยมีผลงานนิยายเรื่องในฝัน ใช้นามปากกาว่าโรสลาเรน ตีพิมพ์ในนิตยสารสีสัปดาห์ จากนั้นเริ่มเขียนนิยายผ่านนามแฝงมากมาย อาทิ ลักษณวดี หรือกนกเรขา ซึ่งทมยันตีใช้เขียนนิยายที่สะท้อนชีวิตและสังคม โดยประพันธ์นวนิยายเรื่องแรกในนามทมยันตี คือเรื่องรอยมนทิน จากนั้นได้เขียนนิยายอีกหลายเรื่อง อาทิ คู่กรรม ทวิภพ ดั่งดวงหฤทัย เลือดขัตติยา ซึ่งถูกนำบทประพันธ์ไปใช้กับละครและภาพยนตร์มาแล้วมากมาย สปริง ขออาลัยต่อการจากไปของคุณหญิงวิมลศิริไพบูลย์ หรือทมยันตี ในฐานะราชินีวงการนวนิยายไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ